สวัสดีครับแฟนๆ GamingDose ทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีเกม PC ออกมาใหม่ๆน่าเล่นมากมายเลยนะฮะทำให้ผมเองเนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยมีความสนใจอยากจะมองหาลองซื้อโน้ตบุ๊กเกมมิ่งมาไว้ใช้งานกันสักเครื่องหนึ่งนะครับเนื่องจากการตอบโจทย์ทั้งการทำงานแล้วก็เล่นเกมจบภายในตัวเดียวนะฮะ ทีนี้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาครับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งเนี่ยมีการพัฒนาด้านเทคโนโลยีมีราคาที่ลดลงนะฮะแล้วก็อัดแน่นไปด้วยลูกเล่นใหม่ๆมากมายทำให้หลายคนอาจจะเกิดความสับสนกันนะครับว่าถ้าเราจะเลือกซื้อโน้ตบุ๊กเกมมิ่งสักเครื่องหนึ่งเนี่ยเราควรที่จะต้องดูตรงจุดไหนบ้างวันนี้ครับ GamingDose ขออาสาฮะเป็นไกด์พื้นฐานครับพาเพื่อนๆทุกคนไปลองดูกันว่าหากเราจะลองซื้อโน้ตบุ๊กเกมมิ่งสักเครื่องหนึ่งเนี่ยเรามีส่วนไหนที่จะต้องดูกันบ้างนะฮะไปชมกันเลยครับข้อแรกครับผม CPU จะเป็นระดับไหนดี CPU คือหัวใจสำคัญที่ใช้ในการประมวลผลทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเป็นเกมหรืออะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่ต้องใช้แรงของ CPU กันทั้งนั้นการเลือก CPU จึงเป็นสิ่งแรกที่เรามองข้ามไปไม่ได้เลยส่วนสำคัญที่สุดในการเลือก CPU เนี่ยก็คือเรื่องของงบประมาณและการใช้งานของเราครับแน่นอนว่าหากคุณมีงบประมาณมากพออาจจะเล็งไปที่ CPU ระดับ i7 หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยคุณก็อาจจะมองเป็น CPU ในระดับ i5 ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งในตัวบางรุ่นนะครับจริงๆแล้วเทคนิคสำคัญในการเลือก CPU สำหรับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งครับก็คือให้คุณมองหา CPU Intel ในรุ่น Gen 10 ไปเลยน่าจะดีกว่าเพราะสำหรับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งแล้วโดยปกติเราคงจะไม่สามารถไปอัปเกรด CPU กันได้ดังนั้นการเลือกใช้ CPU รุ่นใหม่ที่แรงและดีในระดับหนึ่งไปเลยเนี่ยน่าจะคุ้มค่ามากกว่าในระยะยาวครับจุดเด่นของ Intel Gen 10 นะครับก็คือเรื่องของประสิทธิภาพการประมวลผลในระดับสูงการใช้พลังงานต่ำมีความร้อนที่น้อยกว่าเดิมนะครับแถมยังรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 และก็มีมาตรฐาน Thunderbolt 3 ในโน้ตบุ๊กบางรุ่นอีกด้วยปัจจุบันเนี่ย Intel ทำตลาด CPU 2 รูปแบบบนโน้ตบุ๊กนะครับได้แก่ Ice Lake ซึ่งใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบ 10 นาโนเมตรแล้วก็ Comet Lake ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการผลิตแบบ 14 นาโนเมตรครับผมตัว Ice Lake เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีใหม่มาพร้อมการประมวลผลด้วย AI นะครับเหมาะกับการทำงานบนแอปพลิเคชันที่มีการใช้งานของ CPU ในการประมวลผลที่ซับซ้อน เช่นงานตัดต่อ งาน render การขึ้นกราฟิกนะครับ ซึ่งตัว AI เนี่ยก็จะมีส่วนเสริมในการปรับรูปแบบการทำงานให้ประมวลผลได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับผมอีกจุดเด่นก็คือตัวชิปกราฟิกของ GPU ครับ ทาง Intel เนี่ยมีชิปกราฟิก GPU รุ่นใหม่ฮะในชื่อ Intel Iris Plus ช่วยให้ภาพสวยคมชัดแม้จะเป็นการทำงานแบบไม่ใช้การ์ดจอแยก แล้วก็มีพลังในการประมวลผลที่น่าประทับใจครับ ทางด้าน Comet Lake เนี่ยเป็นชิปประมวลผล GPU รุ่นเดิมครับ UHD นะฮะ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีการผลิตแบบ 14 นาโนเมตร จุดเด่นของตัว CPU แบบ Comet Lake ครับคือการใช้งานทั่วไปครับรองรับการทำงานที่หลากหลายทำงานหลายอย่างพร้อมกันทำงาน multitask นั่นเอง หรือจะเป็นสาย entertain ครับ เช่นการดูหนัง ฟังเพลง stream เกม ก็ล้วนแล้วแต่เหมาะสมกับการใช้งาน CPU ของ Comet Lake นะฮะ ปัจจุบันครับผมตลาดโน้ตบุ๊กเกมมิ่งเนี่ยมักก็จะเลือกใช้ CPU Intel Gen 10 ในรูปแบบ Comet Lake นะฮะเพราะตอบโจทย์การเล่นเกมแบบเต็มที่ครับผมอย่างไรก็ตามครับไม่ว่าคุณจะเลือกใช้ CPU ตัวไหนของ Intel ก็มั่นใจได้ครับว่า Intel Gen 10 จะช่วยให้คุณได้ใช้งานโน้ตบุ๊กแบบเต็มประสิทธิภาพไร้ปัญหากวนใจอย่างแน่นอนครับ GPU จะเอารุ่นไหน อีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะครับในการเลือกใช้โน้ตบุ๊กเกมมิ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของ GPU หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าการ์ดจอนั่นเองนะครับนี่เป็นตัวตัดสินเลยครับว่าเกมไหนที่เราเล่นได้หรือเล่นไม่ได้นะฮะเกมไหนจะเล่นลื่นหรือเล่นไม่ลื่นการ์ดจอเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่เกมเมอร์ต้องให้ความใส่ใจตอนนี้ครับตลาดการ์ดจอบนโน้ตบุ๊กถือได้ว่ามีความหลากหลายนะฮะมีการ์ดจอหลายระดับให้เราเลือกใช้งานตามความเหมาะสมซึ่งการเลือกการ์ดจอก็ต้องเลือกกันให้เหมาะสมกับเกมที่เราจะเล่นนะครับสำหรับเกมเมอร์ทั่วไปที่ต้องการโน้ตบุ๊กไว้เล่นเกมแบบพื้นฐานไม่ต้องการกราฟิกแบบจัดเต็มเล่นเกมยิงหรือเกมดังทั่วๆไปก็ลองเล็งไปที่การ์ดจอแบบ GTX 1650 หรือจะขยับไปเป็น GTX 1660 Ti ตามงบประมาณที่มีการ์ดจอระดับนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเพียงพอฮะสำหรับการเล่นเกมดังๆในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น Valorant Apex Legends หรือว่า Call of Duty Warzone แต่ถ้าคุณขยับขึ้นไปเป็นการเล่นเกมที่จริงจังขึ้นไปอีกขั้นครับ GeForce RTX 2060 ก็ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมในระดับ Triple A ปรับภาพแบบ High หรือว่าเกมในตลาดทั่วไปตามที่เรากล่าวมาข้างต้นเนี่ยตัว 2060 ก็เรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดที่ลื่นไหลไปอีกระดับ สุดท้ายก็คือสเปคในระดับ High End นะครับ ซึ่งผู้ใช้งานในระดับนี้เนี่ยก็คือผู้ใช้งานที่ต้องการความสวยงามขั้นสูงสุดไปจนถึงรองรับการต่อแว่น VR หรือการเปิดใช้เทคโนโลยีแสดงผลแบบ Ray Tracing ก็ต้องเล็งไปที่การ์ดจอในระดับ RTX 2070 เป็นอย่างน้อยนะครับ หรือขยับไปถึงขั้น RTX 2080 ตามงบประมาณที่มี ที่สเปคระดับนี้เนี่ยคุณสามารถเล่นเกมทั่วไปได้แบบจัดเต็มแถมจะสตรีมเกมหรือจะต่อแว่น VR หรือเล่นไปที่ระดับ 4K ในบางเกมก็ไม่มีปัญหาใดๆครับ ในด้าน storage หรือหน่วยเก็บข้อมูลของเครื่องเนี่ย ปัจจุบันเทคโนโลยี SSD หรือ Solid State Drive ที่ให้ความเร็วในการใช้งานแบบชัดเจนเนี่ยมีราคาที่ลดลงมามากแล้วนะฮะ ดังนั้นคุณก็ควรจะเลือกให้โน้ตบุ๊กเกมมิ่งของคุณเนี่ยมีหน่วยความจำเป็นแบบ SSD NVMe M2 ไปเลยนะครับทีนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่เลือกใช้ storage แบบ NVMe M2 นะครับก็จะมักจะให้ความจุมาน้อยนะฮะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นความจุในระดับ 250 กิกหรือ 500 กิกนะครับใครที่เป็นห่วงเรื่องของความจุที่จะไม่เพียงพอต่อการใช้งานเนี่ยสามารถเลือกอัปเกรดต่อฮาร์ดดิสก์แบบ SATA หรือว่าตรวจเช็คโน้ตบุ๊กเกมมิ่งของคุณครับว่ามีสล็อตแบบ M2 เพิ่มเติมเพื่อเสียบ SSD เพิ่มอีกสล็อตก็ได้เช่นกันครับผม อะไรอีกที่เราต้องใส่ใจนะฮะ นอกจากส่วนสำคัญที่ผมว่าไปแล้วข้างต้นนะครับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งเนี่ยยังมีส่วนอื่นๆที่หลายคนมักจะมองข้ามไป นั่นก็คือเรื่องของจอภาพและคีย์บอร์ดนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยจอภาพในความละเอียดแบบ Full HD หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า 1080p นะครับ เป็นจอแบบมาตรฐานนะฮะ แต่ถ้าคุณมีการ์ดจอที่มีความแรงขึ้นไปเนี่ย คุณก็สามารถมองหาจอที่มีความละเอียดในระดับ 1440p ได้เช่นกันครับผม ฝั่งของค่า refresh rate ฮะ จอโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่เนี่ยปัจจุบันมักจะให้มาเป็นจอระดับที่มี refresh rate แบบ 60 Hz นะฮะ แต่ฝั่งของโน้ตบุ๊กเกมมิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยมาตรฐานของจอแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะมีค่า refresh rate อยู่ในระดับที่ 44 Hz ขึ้นไป ไปจนถึงระดับ 240 Hz นะฮะ Hz ที่สูงเนี่ยก็ยิ่งทำให้ความลื่นไหลในการเล่นเกมหรือการทำงานของเราเนี่ยมีความ smooth ภาพเนี่ยดูชวนดูมากยิ่งขึ้นนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราก็ต้องลองดูสเปคของเราครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของ CPU และ GPU ฮะให้แน่ใจว่าสามารถที่จะเล่นเกมที่เราอยากเล่นเนี่ยได้ถึงระดับ 144 เฟรมหรือ 240 เฟรมตามจอที่เรามีนะฮะในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเทคโนโลยีหน้าจอบนโน้ตบุ๊กเกมมิ่งเนี่ยมักจะเน้นไปที่เรื่องของ refresh rate สูงๆนะฮะแต่ว่าในช่วงปีปัจจุบันครับมีการแข่งขันกันในเรื่องของความเที่ยงตรงของตัวสีของจอเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้น ใครที่นอกจากการทำงานในรูปแบบของการเล่นเกมแล้วเนี่ยมีการทำงานในส่วนของการตัดต่อหรือการแต่งภาพเนี่ยก็อาจจะดูโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่มีความเที่ยงตรงของสีแม่นยำมากขึ้นครับ คีย์บอร์ดก็เป็นอีกส่วนที่หลายคนมองข้ามนะฮะ คุณเองก็คงไม่อยากจะต้องทนมานั่งเล่นเกมด้วยคีย์บอร์ดที่มีลักษณะการกดที่ไม่โดนใจ แต่ไหนๆทั้งทีแล้วเนี่ย เมื่อเราซื้อโน้ตบุ๊กเกมมิ่งมาใช้งานนะฮะ ก็อยากจะให้ลองเลือกคีย์บอร์ดมีลักษณะการกดที่โดนใจครับ การลองคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กเนี่ยให้ถูกใจนะฮะ ก็คงไม่มีอะไรดีกว่าการได้ลองไปกดด้วยตัวเองนะครับ แนะนำให้เลือกเครื่องที่เรากดแล้วถนัดถูกใจเอาไว้ก่อนจะดียิ่งกว่านะฮะ สรุปแล้วนะครับเทคนิคในการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กเกมมิ่งเนี่ยเราก็ควรที่จะเลือก CPU แล้วก็ GPU ที่มีความแรงมากที่สุดที่งบประมาณของเรารองรับนะครับเพราะในขณะที่ชิ้นส่วนอื่นๆของตัวโน้ตบุ๊กเกมมิ่งเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้ในภายหลังนะฮะแต่ตัว CPU และ GPU เนี่ยจะคงติดอยู่กับโน้ตบุ๊กของเราไปเป็นเวลาอีกหลายปีนั่นเองนะฮะในการเลือกซื้อ CPU นะครับ Intel Gen 10 เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในการใช้งานกับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งฮะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแรงแล้วก็ประสิทธิภาพรวมไปถึงการประหยัดพลังงานนะฮะทำให้ Intel Gen 10 เนี่ยถือเป็น CPU ตัวเลือกที่เหมาะในการที่จะเป็นขุมพลังของโน้ตบุ๊กเกมมิ่งของคุณครับ